พวกเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับภารกิจสุดโหดในเกม Wraithmaul Extermination A7 เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการล่าอสุรกายกลางเขาวงกตที่เต็มไปด้วยดันเจี้ยนสุดโหดความยากระดับเทพ และงานภาพกราฟิกขั้นเทพจัดเต็ม เริ่มกันเลย ก่อนอื่นสถานที่เปิดฉากอยู่ในเขาวงกตใต้พื้นดินลึกสุดระดับ A7 บรรยากาศอึมครึมตะเกียงส่องไม่ทั่วและฝุ่นลอยเต็มอากาศบรรยากาศแบบนี้ต้องระวังทุกฝีก้าว คุณจะพบกับศัตรูหลากหลายสายพันธุ์ ตั้งแต่สอไพรกระจอกไปจนถึงมังกรเลือดตัวใหญ่ แต่ภารกิจหลักของเรายังไม่หนักเท่านี้ จุดมุ่งหมายคือ Wraithmaul อสุรกายยักษ์ที่ไม่มีใครเคยชนะ เริ่มจากเตรียมทีมให้พร้อมแนะนำให้มีคลาสสายแทง สาย support และ DPS สายหมู่ ซึ่งทั้งหมดต้องอัพสกิล Health Shield AO รวมถึง Crowd Control ให้เรียบร้อยการจัดอุปกรณ์ต้องเน้น Defense และ Red Resistance ให้สุดรวมถึงใช้เวทมนต์เสริมอย่าง Fire และ Holy เพื่อป้องกัน debuff จากศัตรู เมื่อเข้าสู่เขาวงกตทางประตูหินเก่าที่มีรอยสลักลึกลับ ให้เดินช้าๆจัดการสอไพรแล้ว slime ตามทางแต่ระวัง Fallen Archer ที่ซุ่มยิงจากระยะไกลใช้โล่หรือสกิล Absol เพื่อลด damage จากระยะไกลเมื่อเดินผ่านระฆังโบราณจะได้ยินเสียงกึกก้องเตรียมใจไว้เลยเพราะนั่นคือสัญญาณว่าศัตรูสายพิเศษกำลังจะโผล่มา เลี้ยวขวาที่ทางแยกแล้วเจอ Fallen Knight 2ตัวประลองใช้วิธี CC เช่น stun หรือ freeze แยกหนึ่งแล้วปั่นบิสอใส่เดี่ยวๆตามด้วย DPS ช่วยเคลียร์แล้วค่อยรับมือ Fallen Shaman ที่คอยเร่งพลังให้เพื่อนพวกนี้ห้ามปล่อยไว้ต้องจัดการให้เร็วใช้ Silence หยุดสกิลเวทหรือใช้ Interrupt เพื่อตัดการ buff เดินลึกเข้าไปจะเจอห้องใหญ่มีแท่นวงกลมตรงกลางพี่แกชวนให้วาง rune ก่อนถึงประตูแต่ก่อนวางต้องเคลียร์ mini boss ที่โผล่มารอบห้อง ทั้ง War Golem และ Witch สลับกันปรากฏใช้สกิล Broad AOE ช่วงแรกเพื่อกวาดศัตรูเล็กๆก่อนจากนั้นใช้ Burst DPS เคลียร์ตัวใหญ่แล้วค่อยวาง rune เพื่อเปิดประตูทางเข้าไปจุดสุดท้ายก่อนเจอ Wraithmaul แน่นอนว่าห่วงซีลห้ามขาดหลุดเด็ดขาด พอวาง rune ครบ 3 อันดันเจี้ยนสั่นสะเทือนประตูหินเปิดออกพร้อมสายฟ้าฉายจากเพดานก่อนเจอห้องโถงสุดท้ายที่มีตารางระนิกล้อมรอบมีแสงพร่างพรายข้างในและแน่นอนว่าตรงกลางยืนตากลมเหมือนถ้ำลึก นั่นคือ Wraithmaul อสุรกายร่างยักษ์ใช้ขนาดตัวเกินห้องดวงตาเป็นเปลวไฟแดงท่าทางดูแกร่งขนลุก ก่อนสู้ต้องใช้ Time Stop หรือ Freeze Time เพื่อหยุดการกดเวลาจากมันเปิดฉากด้วยสกิล burst ทั้งปวงเช่น Meteor Shower Chain Lightning และ Trap เต็มพิกัดเพื่อทำ damage เปิดหลังจากนั้นต้องระวังการหลบลมหายใจไฟของมัน ใช้ dodge หรือ shield เพื่อหลบหลีกแล้วรีบเข้าใกล้เพื่อใช้ melee หรือ snipe จากระยะปลอดภัย Wraithmaul จะปล่อยคลื่นกระแทกด้านข้างเป็นระยะระยะทำให้พื้นที่สั่นใช้ sprint หรือ blink หลบออกจากพื้นที่แดงพร้อม call support ให้สกิล Help มาเติมเลือดให้ทันทีเพราะเดี๋ยวจะป่วนทั้งทีมได้ง่ายๆ โดยเฉพาะช่วงครึ่งทางขององค์การสู้มันจะเรียก Red Minion ขนาดเล็กพุ่งเข้ามาเป็นฝูงถ้าโดนดักซ้ำหลายครั้งจะวนเสียเลือดยาว แนะนำใช้ Ground AOE skill อย่าง Blizzard หรือ Shockwave เพื่อเคลียร์ศัตรูครบทั้งก้อนจากนั้นค่อยโฟกัสตัวใหญ่สลับสกิล Silence Interrupt เพื่อหยุดสกิล Health หรือ shield ที่มันเรียกใช้ DPS พุ่งปะทะจนเลือดมันลดต่ำกว่าครึ่ง ช่วงท้ายขององค์การต่อสู้นี่คือไคลแม็กซ์มันจะเข้าสู่โหมดสีเลือดแดงจ้า ถ้าไม้ตายอย่าง Death Nova จะรัวหลอดเลือดแบบเหวี่ยงใช้ Immunity Shield หรือ Divine Barrier พยายามประคอง HP ให้ไม่หมดพอถ้าหยุดช่วงนั้นคือโอกาสตีเปรี้ยงจัด Circle of Scorches หรือ Rain of Fire เพื่อระเบิด damage แล้วต้องระวัง Shockwave สุดท้ายที่รุนแรงจังหวะนี้ให้ทุกคนกระโดดออกจากช่วงสกิลทันที เมื่อตัดเลือดสุดท้ายเลือด Wraithmaul แตกหยดสุดท้ายเสียงคำรามในถ้ำดับลงทีมเราชนะ loot ระเบิดพสุธาไหลออกมาเป็นแถวทั้งอาวุธหายากเกราะระดับ legendary และ rune core ที่ใช้อัปเกรดอาวุธลองตรวจดูหน้าตาของไอเทมที่หล่น หาเต็มช่องในคลังไม่ควรมีช่องว่างเพราะไอเทมล้ำราคาเหล่านี้อาจหาดูที่ไหนไม่ได้ สรุปเน้นแนะนำจุดสำคัญของ Wraithmaul Extermination A7 คือเริ่มจากเตรียมทีมให้จัดเต็มหาคลาสที่ลงตัวเกราะที่ work การวาง rune ถูกที่เคลียร์มินิบอสรอบๆก่อนแล้วค่อยเข้า phase สุดท้ายของบอสใหญ่การใช้สกิลหยุดเวลาหรือ shield buff ตลอดจนการเคลื่อนที่หลบล้วนเป็นกุญแจสู่ชัยชนะ ถ้าสังเกตดีๆ แต่ละจังหวะในเกมนี้แทบจะไม่ใช่แค่รุมตีจน HP หมดแต่ต้องมี fight เข้าจังหวะการจัดการพื้นที่การสลับเป้าหมายอย่างชาญฉลาด และการสื่อสารกันในทีมแบบเรียลไทม์ต่อสู้กับ Wraithmaul จึงยากแต่สนุกสุดๆ หวังว่าบทสคริปต์เต็ม max นี้จะช่วยให้แฟนๆช่องของคุณได้เห็นภาพทุกแอคชั่นสุดมัน จากสกิลแต่ละจังหวะจนถึงเสียง BGM ตื่นเต้นและวิธีรับมือกับ Wraithmaul Extermination A7 อย่างเซียน ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดภารกิจหรือดันเจี้ยนระดับยากระดับตำนานแบบนี้ วิดีโอต่อไปจะพาไปลุยกันที่โหมด A8 The Nether Citadel เจอภารกิจยังไงสนุกสำลักกันแน่นอน แล้วเจอกันในวิดีโอครับสวัสดีครับทุกคน